อุ้ย เอา มาติดสติ๊กเกอร์หน่อยมา สติ๊กเกอร์หน่อย นั่งลงไหนแผลตรงไหนลูก ไหน แผลอยู่ตรงไหน แผลอยู่ตรงไหน เหนียว คุณหมอติดให้นะ หนูไม่สบาย หนูฉีดยาแล้วติดหน่อย ตรงนี้นะ เอ้ย ข้างนี้ด้วยเหรอ ข้างนี้นะ ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ด้วยนะคะหรือว่าติดตรงนี้ ติดตรงนี้ไหม เรียกยายแตนค่ะ แตนว้าย ยายแตน ยาย ตรงไหนตรงนี้เหรอลูกตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้ใช่ไหม เอาตรงไหน นี่นะ หมดแล้ว ไม่เอาไหม น้องเพชรก็มาที่ลูกน้องเพชรเอาตะกร้ามาให้ยายเอาไหม ตะกร้ามาตรงนี้ไหม อิ่มทุกอย่างแล้ว อาบน้ำสระผม นะคะ ดูผมหน้าม้าหนูนะคะ เอา เย้ ติดใจ โอ้ยายบีเพิ่งถูเอาอีกแล้ว ยายบีเพิ่งเช็ดกระจกอีหล่าไปเช็ดกระจกยายบีอีกแล้ว อย่าไปใส่มันเหนียว ยายบีเอ้ยมาด่าคนในยายบี คนมาเล่นกระจกร้ายอีกแล้ว เอาผ้ามาเช็ดมือน้องนี่ลูกเอามาเช็ดมือน้องเร็ว พี่พลอย เช็ดมือน้องเลย ตรงไหนยาย แผลยายปวดตรงนี้ ยายปวดตรงนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนลูก น้องเพชรขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนไหนไหนไหน ให้น้องเพชรไหว้สวยๆน้องเพชรเอามือประกบกันสวยๆเอามือสวยๆนี่ทำอย่างนี้ นะอ่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ไหน น้องเพชรน้องพลอย พี่พลอยน้องเพชร ว้าว นี่ไงแผลหนูเนี่ย ติดแผลเนี่ย นี่ติดแผลตรงนี้นี่